สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับศิลปินระดับตำนานอย่าง Sir Elton John ปัจจุบันเนี่ยอายุ 77 ปี ให้ข่าวเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมานี่ครับว่าตาขวาของท่านเนี่ยมองไม่เห็นแล้วครับบอดสนิท เนื่องจากเดือนกรกฎาคมปีนี้ครับไปเที่ยวที่ฝรั่งเศส หลังจากนั้นแล้วเนี่ยมีการติดเชื้อที่ตาขวาแบบรุนแรงมากทำการรักษาเนี่ยประมาณ 4 เดือนก็ไม่หายครับสุดท้ายเนี่ยตาข้างขวาเนี่ยมองไม่เห็นเลย แต่อีกอย่างนึงที่มีปัญหาคือตาข้างซ้ายของท่านเนี่ยก็ไม่สู้ดีเช่นกันครับ เพราะว่าทำการผ่าตัดเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วทำให้ปัจจุบันเนี่ยตาข้างซ้ายของท่านเนี่ยเห็นได้แค่ประมาณ 30% ครับ แล้วสาเหตุของการติดเชื้อที่บริเวณลูกตาเนี่ยรุนแรงถึงขนาดทำให้ตาบอดเนี่ยต้องติดเชื้อประเภทไหนบ้าง การป้องกันและการดูแล และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอาการครับ ถ้ามีอาการแบบนี้ต้องรีบไปรักษาทันทีมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ จากข่าวก็ไม่ได้เจาะจงนะครับว่ามีการติดเชื้อที่บริเวณลูกตาเนี่ยส่วนไหน แล้วก็ติดเชื้ออะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วครับ การติดเชื้อที่บริเวณลูกตาเนี่ยมักจะไม่ค่อยทำให้ตาบอด แต่ก็จะมีบางโรคหรือว่ามีการติดเชื้อบางตำแหน่งของลูกตาเนี่ยถ้าเป็นส่วนนี้ครับมีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่รุนแรงได้ หากมีอาการเหล่านี้ภายใน 24-48 ชั่วโมง อาการไม่ดีขึ้นเลย หรือว่าอาการแย่ลงเนี่ยต้องรีบไปโรงพยาบาลโดยทันทีครับ โดยอาการก็จะมีปวดตามากครับ มีการระคายเคืองตา มีตาแดง มีอาการสู้แสงไม่ได้ครับ เวลาโดนหลอดไฟเนี่ยหรือว่าออกแดดเนี่ยน้ำตาไหลอย่างมาก หรือมีเห็นภาพซ้อน มองภาพไม่ชัด หรือในบางคนเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วครับ มีอาการคันตาอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้ทำไมคันตาบ่อยจัง คันมากขึ้น อันนี้ก็ต้องระวังครับ ถ้าไปขยี้ตามากขึ้นเนี่ยก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ แล้วก็ข้อที่สำคัญครับ หากมีเปลือกตาเนี่ยมีอาการบวมแดง ปวดอย่างมาก มีไข้สูงเนี่ยอันนี้ก็เป็นภาวะเร่งด่วนที่ต้องรีบไปโรงพยาบาลครับ เดี๋ยวผมขอพูดโรคที่พบบ่อยที่สุดก่อนละกัน ก็คือโรคตาแดง หรือที่เรียกว่าเยื่อบุตาขาวอักเสบ โดยสาเหตุแรกก็คือการติดเชื้อไวรัสครับ อันนี้พบได้ถึงประมาณ 80% ของคนที่เป็นโรคตาแดง คนไข้ก็จะมาด้วยอาการตาแดง แล้วก็มีขี้ตา ขี้ตาเนี่ยจะเป็นสีขาวหรือสีเขียวก็ได้ แต่ที่สำคัญเลยคนไข้เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีอาการปวดตาร่วมด้วย แล้วก็อีกอย่างเนี่ยที่พบบ่อยก็คือว่าอาการตาแดงเนี่ยมักจะเป็นข้างหนึ่งก่อน แล้วก็ลามมาอีกข้างหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่โรคตาแดงที่เกิดจากไวรัสเนี่ยสามารถหายได้เองภายใน 1-2 สัปดาห์ สาเหตุที่ 2 คือการติดเชื้อแบคทีเรีย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเป็นการติดเชื้อที่ข้างเดียวครับ อาการที่สำคัญเลยเนี่ยคือว่าหลังจากตื่นนอนมาแล้ว มักจะลืมตาไม่ได้เพราะว่าจะมีปริมาณขี้ตาเนี่ยติดตามขอบตาปริมาณมาก ขี้ตาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสีเขียวหรือไม่ก็สีเหลือง แล้วก็จะมีอาการปวดตาร่วมด้วยได้ครับ สาเหตุที่ 3 คือโรคภูมิแพ้ที่ทำให้เกิดตาแดง ส่วนใหญ่แล้วคนไข้เนี่ยก็จะตาแดงทั้งสองข้างครับ แต่อาการที่สำคัญก็คือ มักจะมีอาการคันตาร่วมด้วย นอกจากนี้เดี๋ยวบางคนเนี่ยก็จะมีคัดจมูกครับ มีอาการจามหรือไม่ก็คันในหูเพิ่มด้วย ลักษณะที่สำคัญก็คือว่าถ้าหากพลิกตาดูนะครับ ถ้าคนที่เป็นแบบเรื้อรังเนี่ยจะพบว่าลักษณะเนี่ยเหมือนเป็นก้อนหินกลมๆเนี่ยอยู่บริเวณใต้เปลือกตาเลยที่เราเรียกว่า cobblestone ส่วนการรักษาแบบนี้ก็คือว่าเน้นไปที่การป้องกันครับ ต้องดูว่าแพ้อะไรแล้วก็หลีกเลี่ยงสาเหตุที่ทำให้เกิดการแพ้ได้ เช่น พวกไรฝุ่น ควันรถ ควันบุหรี่ หรือไม่ก็บางคนเนี่ยแพ้อากาศ ก็ต้องทำการกินยา หรือไม่ก็ต้องทำการหยอดตาเพื่อลดอาการแพ้ครับ แต่โรคตาแดงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ค่อยรุนแรง แต่หากมีอาการติดเชื้อแทรกซ้อนร่วมด้วย อันนี้อาการมักจะเป็นมาก เช่น มีอาการปวดตาอย่างมากเลย มีขี้ตาปริมาณมาก มีอาการบวมที่บริเวณเปลือกตา อันนี้เป็นลักษณะสำคัญของการติดเชื้อแทรกซ้อนครับ ต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษา ต่อมาผมขอพูดโรคที่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยอาการเนี่ยมักจะรุนแรงกว่าโรคตาแดง โรคแรกเลยก็คือว่ากระจกตาอักเสบ ซึ่งอาจจะมาจากการติดเชื้อหรือไม่ใช่การติดเชื้อก็ได้ กระจกตาก็คือบริเวณที่นูนที่สุดของลูกตาครับ เป็นลักษณะเป็นใสๆ ภาวะที่กระจกตามีการติดเชื้อเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสาเหตุเนี่ยก็อาจจะมาจากการที่เป็นเยื่อบุตาขาวอักเสบมาก่อนได้ สาเหตุที่ทำให้กระจกตาอักเสบและติดเชื้อเนี่ยก็มีหลายสาเหตุเลยครับ เช่นมาจากแบคทีเรีย มาจากไวรัส มาจากเชื้อรา หรือว่ามาจากปรสิต ที่เราคุ้นๆกันก็คือว่าเชื้ออะแคนทาโมบาครับ เวลาไปเล่นน้ำไม่สะอาด ถ้าบริเวณตาเรามีแผลอยู่แล้วเนี่ย เชื้ออะมีบาตัวนี้ก็เข้าไปที่แผลได้ เมื่อกี้เป็นการติดเชื้อครับทำให้เกิดกระจกตาอักเสบ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าไม่ใช่มีการติดเชื้อครับ แต่เป็นสาเหตุอื่น มีแผลที่บริเวณกระจกตาจากการใส่คอนแทคเลนส์นานๆ หรือในบางกรณีที่พบบ่อยคือว่ามีสิ่งแปลกปลอมครับเข้าไปติดที่บริเวณกระจกตา ที่พบบ่อยก็คือว่าขับมอเตอร์ไซค์ครับ และมีเศษพวกหินเศษดินเนี่ยมาติดที่กระจกตา หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับเจียเหล็กเจียหินครับ พวกนี้ก็เจอได้เช่นกัน หรือในบางกรณีเนี่ยเกิดจากภูมิคุ้มกันที่ทำร้ายตัวเองครับ ที่เรียกว่า autoimmune disease เช่นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์อาการที่สำคัญของกระจกตาอักเสบที่ต้องรู้เลยนะครับ คือข้อแรกมีอาการระคายเคืองตาอย่างมากครับ จะมีความรู้สึกว่ามีอะไรติดที่บริเวณเปลือกตาด้านบนตลอดเลย แต่จริงๆไม่ใช่ครับ มีแผลที่บริเวณกระจกตาเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรติดตา เวลากระพริบตาเนี่ยจะบอกว่าเอ๊ะมีผมอะไรติดตาหรือเปล่า หรือว่ามีฝุ่นอะไรติดที่บริเวณเปลือกตาหรือเปล่า ถ้าใช้ไฟฉายส่องลองดูนะครับ จะเห็นว่าบริเวณกระจกตาเนี่ยก็จะมี 2 กรณี กรณีแรกคือเป็นแผลเล็กๆครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่ามีสิ่งแปลกปลอมติดจริง ๆ ที่บริเวณกระจกตาครับ แต่คนไข้จะรู้สึกว่ามีอะไรติดที่บริเวณเปลือกตามากกว่ากระพริบตาแล้วจะรู้สึกเคืองมาก และที่สำคัญครับ จะมีอาการปวดตาเนี่ยค่อนข้างมากกว่าโรคตาแดง แล้วก็มีน้ำตาเนี่ยไหลตลอดเวลา อาจจะมองภาพเนี่ยไม่ชัดครับ หรือมีอาการเนี่ยสู้แสงไม่ได้ โดนแสงแล้วเนี่ยแสบตาน้ำตาไหลอย่างมาก ซึ่งภาวะกระจกตาอักเสบเนี่ยเป็นโรคที่ทำให้คนไข้เนี่ยสูญเสียการมองเห็นได้ครับ ถ้าเป็นแล้วเนี่ย ต้องรีบมาโรงพยาบาลทันที ผมเคยเจอเคสเหมือนกันนะครับ คนไข้ที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีเศษอะไรติดตาเนี่ยคิดว่าไม่เป็นอะไรครับ สุดท้ายแล้วมาโรงพยาบาลเนี่ยหลายวันเลย 4-5 วันมาส่องตาดูนะครับ เป็นจุดที่บริเวณกระจกตาเนี่ยมีเศษหินติดเข้าไปครับ และพอเอาออกมาแล้วเนี่ยเศษหินเนี่ยบริเวณกระจกตาเนี่ยเป็นแผลแล้วครับ มีความขุ่นสีขาวเกิดขึ้นแล้ว อันนี้ทำการรักษาได้ยากมากแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแล้วต้องรีบมาโรงพยาบาลทันทีครับ ถ้าสงสัยเกี่ยวกับกระจกตาที่เป็นแผลหรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมติด ข้อต่อมาโรคที่2ครับ โรคนี้ถ้าเป็นแล้วเนี่ยก็เสี่ยงต่อการที่จะสูญเสียการมองเห็นสูงมากครับ ก็คือมีการติดเชื้อที่บริเวณเนื้อเยื่อเนี่ยบริเวณรอบลูกตา สาเหตุที่พบบ่อยเลยครับก็คือคนไข้ที่มีภาวะไซนัสอักเสบครับ พวกนี้ถ้าเป็นนานๆแล้วเนี่ยหรือเป็นแบบที่รุนแรงแบบรวดเร็วเนี่ยสามารถลามไปที่บริเวณลูกตาได้ครับ สาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่อันตรายเช่นกันคือฟันผุครับ เดี๋ยวคนจะถามว่าฟันผุมันเกี่ยวอะไร เพราะว่าบริเวณช่องปากครับ ถ้าตรงไหนเนี่ยมีฟันผุและติดเชื้อแบบรุนแรงเนี่ยมันจะมีช่องครับที่สามารถเชื่อมไปติดต่อที่บริเวณลูกตาได้เช่นกัน อีกกรณีหนึ่งก็คือว่ามีการติดเชื้อโดยตรงก็คือมีแผลที่บริเวณหน้า แผลที่บริเวณเปลือกตา หรือในบางคนเนี่ยน้ำตาที่ตัน พวกนี้ก็เสี่ยงต่อการเกิดการติดเชื้อที่บริเวณกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อลูกตาได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าคนไข้เป็นโรคนี้ครับอาการมักจะรุนแรงแล้วก็เป็นแบบรวดเร็วก็คือมีไข้สูง ปวดตาอย่างมาก เปลือกตาบวมแดง มีตาโปนออกมา เยื่อบุตาขาวเนี่ยบวมอย่างมาก การมองเห็นก็จะแย่ลงแบบรวดเร็ว เนื่องจากประสาทเนี่ยทำงานผิดปกติ ซึ่งหากคนไข้เป็นโรคนี้ครับต้องรีบทำการรักษาแบบรวดเร็วเลย เพราะว่าจะทำให้ตาบอดแบบรวดเร็วมากมากที่จะติดเชื้อไปที่เยื่อหุ้มสมองทำให้คนไข้เสียชีวิตได้ โดยคนไข้ที่มีโรคประจำตัวหลายๆโรคหรือว่าคนที่สูงอายุก็ต้องระวังโรคนี้ไปด้วยครับ โรคที่ 3 ก็คือมีการติดเชื้อที่เนื้อเยื่อภายในลูกตาเลย แต่ว่าสาเหตุของการติดเชื้ออันนี้ครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะพบกับคนไข้ที่ทำการผ่าตัด เช่นผ่าตัดต้อกระจก และมีภาวะแทรกซ้อน หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่าได้รับอุบัติเหตุมีสิ่งแปลกปลอมทิ่มทะลุไปที่บริเวณตา และทำให้เกิดการติดเชื้อ อาการของคนไข้ที่เป็นเนี่ยมักจะเป็นแบบรวดเร็วเลยครับ ในกรณีของได้รับอุบัติเหตุมานะ มีอะไรไปทิ่มตามาแล้วเนี่ยไม่ทำการรักษาเนี่ยอาการมักจะเกิดขึ้นภายใน 1-2 วันแรก ส่วนคนไข้ที่ทำการผ่าตัดเนี่ยลักษณะของโรคนี้มักจะเกิดหลังจากการผ่าตัดประมาณ 5-6 วัน ลักษณะอาการที่สำคัญก็คือว่าคนไข้ผ่าตัดไปแล้วครับรู้สึกว่าอาการปวดลูกตาเนี่ยมันปวดมากขึ้นตลอดเลย ถ้ามีอาการแบบนี้ครับไม่ต้องรอถึงวันที่หมอนัดให้ไปหาหมอก่อนเลย แล้วก็อาการอื่นร่วมด้วยครับก็จะมีปวดตาตาแดงมาก สู้แสงไม่ได้ น้ำตาไหลเยอะนะครับ มีขี้ตาออกปริมาณมาก ว่าโรคนี้ครับพบได้ไม่บ่อย ก็คือทำมาเตือนกับคนที่ทำการผ่าตัดเกี่ยวกับลูกตาหากมีอาการผิดปกติไป เจ็บมากขึ้น ปวดมากขึ้น อันนี้ไม่ต้องรอครับไปพบแพทย์ก่อนนัดได้เลย มาเป็นเรื่องการป้องกันครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นที่ต้องรู้เช่นกัน โดยเฉพาะแต่งหน้าเนี่ย อันนี้ต้องทำการล้างการเช็ดเครื่องสำอางเนี่ยให้สะอาด และก็ที่สำคัญอีกอย่างคือคนที่ใส่คอนแทคเลนส์อันนี้เราจะแนะนำว่าให้ใส่วันหนึ่งเนี่ยติดต่อกันเนี่ยประมาณ 8-10 ชั่วโมง หากใส่นานไปกว่านั้นจะทำให้เกิดตาแห้งได้ ออกซิเจนครับที่ไปเลี้ยงบริเวณลูกตาเนี่ยน้อยลงทำให้เกิดการระคายเคือง ตาพร่ามัวและก็ตาอักเสบได้ครับ ที่สำคัญของคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ก็คือว่าต้องเลือกซื้อที่ได้มาตรฐานทั้งตัวคอนแทคเลนส์และก็น้ำยาเอง ต้องล้างให้สะอาดครับแล้วก็ต้องเก็บในภาชนะที่มิดชิด แล้วก็อย่าลืมดูวันหมดอายุด้วยครับไม่ว่าจะเป็นคอนแทคเลนส์หรือว่าน้ำยาเอง อีกข้อหนึ่งที่อยากจะเตือนไว้ก็คือว่าคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยเราจะไม่ให้ลงไปเล่นน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำในสระว่ายน้ำก็ตาม หรือว่าน้ำตามแม่น้ำเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายมาก โดยเฉพาะแหล่งน้ำตามธรรมชาติจะมีเชื้อพวกอะแคนโทมีบาพวกนี้ถ้าเป็นแล้วเนี่ยรักษายากมากๆ และก็เสี่ยงต่อการทำให้เกิดตาบอดมากๆ และอีกข้อหนึ่งที่คนถามก็คือว่าน้ำตาเทียมใช้ได้ไหม สามารถใช้ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาเทียมที่ใส่สารกันเสีย หรือว่าที่ไม่ใส่สารกันเสีย แต่ที่สำคัญคือการดูแลการเก็บรักษาครับ แล้วก็ดูวันหมดอายุ เดี๋ยวผมขอเตือนเกี่ยวกับโรคติดเชื้อทางตาที่สำคัญ ข้อแรกเลยเป็นเรื่องที่อยากจะเตือนมากๆเลยก็คือว่า ยาหยอดตาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์เนี่ยแนะนำว่าไม่ให้ใช้ ซึ่งยาพวกนี้ครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป ข้อดีคือจะทำให้ตาสบายครับลดการอักเสบได้รวดเร็วมาก แต่ที่สำคัญหากใช้ไปในเวลานานๆเนี่ยเช่น ตาแห้งทีไรก็ซื้อยาหยอดตาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์ตาแดงทีไรก็ใช้ตลอดเลย พวกนี้เสี่ยงเพราะว่าจะทำให้ความดันลูกตาเนี่ยสูงขึ้นโดยไม่รู้ตัว คนไข้ไม่มีอาการอะไรเลยครับ ไม่ปวดตาแต่ทำให้ตาบอดได้เนื่องจากเป็นโรคต้อหิน ซึ่งหากจะใช้ก็แนะนำว่าให้ไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษา และก็ใช้ยาให้ถูกจุดก็จะดีกว่า ข้อที่ 2 หากมีอาการเหล่านี้ภายใน 24-48 ชั่วโมง อาการไม่ดีขึ้นหรือว่าบางคนเนี่ยเป็นแย่ลงทันทีเนี่ยอันนี้ไม่ต้องรอครับไปพบแพทย์โดยทันที เช่น มีปวดตา มีตาแดง มีขี้ตาไหลปริมาณมาก มีเปลือกตาเนี่ยบวมเลย มีไข้สูง อันนี้ควรที่จะไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจและการรักษาที่ต้นเหตุจะดีกว่า ข้อที่ 3 การทำความสะอาดบริเวณรอบดวงตาเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกัน ของคนที่ต้องแต่งหน้าเป็นประจำหรือว่าคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ย อันนี้ก็ต้องดูแลระมัดระวังอย่างดี ข้อที่ 4 การดูแลรักษาเรื่องฟันเนี่ย จากที่ผมบอกมาการที่มีฟันผุเนี่ยส่งผลหลายอย่างเลย สามารถติดเชื้อเข้าไปที่บริเวณลูกตาเนี่ยทำให้ตาบอดได้ หรือว่าในบางคนเนี่ยติดเชื้อเข้าไปที่บริเวณช่องคอทำให้คนไข้เสียชีวิตได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วการตรวจสุขภาพฟันประจำปีเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญครับ ข้อที่ 5สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้เป็นแบบเรื้อรังเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็น ไซนัสอักเสบหรือเป็นภูมิแพ้เนี่ยอันนี้ควรที่จะไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจแบบละเอียดสักครั้งหนึ่งเพราะว่าที่ผมบอกไปถ้ามีภาวะไซนัสอักเสบเนี่ยอันนี้ส่งผลเสียหลายอย่างอาจทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการมองเห็นหรือการติดเชื้อที่บริเวณลูกตาได้เช่นกันแล้วข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ก็คือว่าการตรวจตาแบบละเอียดโดยจักษุแพทย์ไม่ใช่ว่าเป็นการอ่านภาพนะครับหรือว่าอ่านดูตาบอดสีแต่อันนี้จะเป็นการส่องเข้าไปดูลูกตาเลยครับโดยจักษุแพทย์ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าโดยปกติเราจะแนะนำว่าถ้าคนอายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปเนี่ยควรตรวจสุขภาพตาเนี่ยโดยจักษุแพทย์เนี่ยอย่างน้อยปีละ1ครั้งครับก็เหมือนกับเราที่ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็ตรวจสุขภาพฟันเนี่ยประมาณปีละ1ครั้งการตรวจสุขภาพตาก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเกี่ยวกับการดูแลเรื่องตาทั่วๆไปแล้วก็ถ้ามีอาการผิดปกติแบบนี้ต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีครับสุดท้ายเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการกดไลค์กดติดตามกด Super Thanks อะไรที่สำคัญเลยนะอย่าลืมกดกระดิ่งครับหากมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มาชมก่อนใครเลยวันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ